วันนี้มีโอกาสนะคะ ได้มาที่ อุ๊ยถ่ายกล้องหน้ามันก็จะแบบว่ากับหัวกับหางนะคะ โรงเรียนบ้านผือนะคะ ยินดีต้อนรับ เป็นโรงเรียนเก่าของหน่อย ตั้งแต่ สมัย ศูนย์เด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จนถึงป.6 นะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แล้วก็ อนุบาล 1-2 แล้วก็ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 แล้วก็ ไปเป็นเด็กเทพนะคะ วันนี้จะพามา home tour โรงเรียนว่ามีอะไรบ้างที่เปลี่ยนไปแต่คือจริงๆอ่ะเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ เปลี่ยนไปเยอะจีจีนี่วันนี้เราก็มากับเพื่อนสาว นะคะเพื่อนสาวกันทุกคน
ถ้าคุณ
ก็ โหเยอะมากเลยนะความเปลี่ยนแปลงแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเดี๋ยว พาถ่ายกล้องหลังดีกว่า ดอกทานดอกทานนะคะ ดอกทานนะ
ให้ทราบไปหนังหมดเลย
ทานตะวัน นู่นอยู่ตรงนู้นสระว่ายน้ำ อันนี้คุณสมพ่อขาอันนี้คือต้นอะไรนะคะ
อย่างนาจ้า
ยางนานี้ ใครเป็นคนปลูกคะ
เด็กหญิงชุติมาค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
ใช่จะ
พวกเราร่วมกันปลูกกับ อะไรคนญี่ปุ่นไงที่เขามาช่วยเราทำอาคารเรียนตรงนู้นไงใช่ปะ
จ้า
เห็นปะ
จ้าจ้าขอโทษหนูลืมมัน
ทั้งหมดเกือบ20 ปี
ตัวไหนก็สั่งมาเองวะ
อันไหน เฮ้ยไปเบิ่งกัน
เออ
ทั้งหมดนะคะต้นนี้ เกือบ20 ปีแล้วนะคะตั้งแต่รุ่นสมัยของหน่อยเลยนะคะอันนี้ก็จะมีต้นสะเดาเล็กๆน้อยๆนะ ทุกคน
โอ้ยคนอยู่ทางหน้ามันคือทำไมผมต้องมาผือ
ก็จะมีภาพตั้งแล้วก็ภาพนอน <laughs> ปรับปนกันไปแล้วกันนะคะ ผมทัวร์โรงเรียนทำไมคะ
เฮ้โอ้ยผู้
ทำไมคะคุณ
ทำไมถึงไม่ถ่ายรูปต้นของเธอ
ใช่หรอไม่ใช่หรอกเธอจำเธอมั่วแล้ว
ไม่ได้มั่วจริง
แท้งน้ำนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ3แท่ง
ให้จำของฉันปลูกบ่
เออ
ให้จำไม่ได้
อีบ้า
คุณอยู่ด้วย
3แท้งน้ำนี้ ยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็แต่ว่าก๊อกน้ำตรงนี้ไม่มีแล้วเมื่อก่อนจะเป็นก๊อกน้ำ
เขาเปิดให้ใส่
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
ต้องพยาบาลอะไร
อันนี้เปลี่ยนเป็นห้องพยาบาล ตรงนี้จะเป็นห้อง sound lab ห้อง sound lab ที่พวกเราเรียน
ว้ายอันนี้ของฉัน
ของฉันบอแมนแล้วบอแมน
เอ้าเกิน
<laughs> เหรอ
เออ
นี่ sound lab เป็น science lab จะเป็นเหมือนอาคารวิทยาศาสตร์แล้วก็ห้องคอมพิวเตอร์ห้องคอมพิวเตอร์ยังอยู่เหมือนเดิมนะเนี่ยแต่ว่าข้างในไม่รู้นะคะ
อันนั้นบ่อปลาใช่ไหม
แกก็แม่ฉันบอกว่าไปสระว่ายน้ำนะแม่ฉันชี้อย่างนี้จริงๆ ได้อยู่อันเนี้ยนี่ สวยเหมือนกัน แต่ว่าต้องมีคนแบบเอาเก้าอี้อ่ะไปยืนแล้วก็ต้องถ่ายมุมสูงเราต้องมานั่งข้างล่าง มันดีนะ ว่าบาไป สวยนะโดดเด่นโดนใจเดี๋ยวมาถ่ายรูปตรงนี้ เมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีเนาะเมื่อก่อนจะเป็นอาคารเก่าที่ว่าร่วมสร้างกับคนญี่ปุ่น
เขาทุบออกไม่ใช่เหรอ
ใช่
ข้างเก้ากันหนักมัน
เขาทุบออกมันบอก
ใช่
เออ
สนามเด็กหลี
ใช่ข้างหลังก็จะเป็นสนามเด็กเล่นไปแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารใหม่ซึ่งเมื่อก่อน ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีเรา
นั่นคือ
<laughs> ไม่มีเราของเราจะเป็นอาคารเก่าอาคารนี้อาคารหลังแล้วก็อาคารนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ของเราอ่ะอันนี้อาคารใหม่อุ้ยดูสวยนะ ดูสวยดูโล่งดูใดๆอันนี้
อันนี้อนุบาลบ่ อนุบาลสองอนุบาลสาม
อันนี้ก็จะเป็นอนุบาล
ยังกระทำตกหอนเนี่ยต้น
บ้าเย็นจะตาย
คนละหนึ่งปู
สวยนะสวยนะ อ๋ออันนี้ก็จะแบบไม่ให้ขึ้นไปใช่ไหม
ลงกูได้ดอกหรือ
ก็เลยล็อกไว้
ไม่ขึ้น
ไม่ให้ขึ้นเนาะ ตะกี้บางนี้ก็สิเป็นสาเนาะสาแล้วก็มีต้นไทรแม่นบ่
จะมัน
สาแล้วก็มีต้นไทรแล้วตอนนี้คือขุดออกแล้วแม่นบ่ขุดออกหมด
ผมขอโทษ
โมนี่เป็นห้องพักครูเก่ามันบ่
เนี่ยเราพูดกันวันนี้
ไม่
เออ
บ้านพักครู
เออบ้านพักครู
สิเป็นโล่งๆแล้วก็มีบ้านพักครูแบบใหม่เก่าๆแม่นบ่
กระซับวันนั้น ใช่วันนั้น มันเท่าไหร่
นี่ ไปเบิ่งสระว่ายน้ำเฮาบ่นี่
บ่อป่าบ่
<laughs> สระว่ายน้ำนี้เพิ่งมีนะคะไม่ได้มีแต่ใดมาเพราะว่า มันเขาเรียกว่าอะไรทำผ้าป่าใช่ไหมเป็นบ่เฮ็ดผ้าป่ามา
เออจ้ะ กูก็ได้ให้มีชีวิตรอด
นะคะแล้วก็ฉันก็รวมในงบนั้นเพื่อฉันอยากให้แบบว่าโรงเรียนของฉันมันน่าอยู่ขึ้นแต่ว่าฉันก็บ่เคยได้มาเห็นรูปร่างลักษณะว่าอ้อย ที่ฉันรวมไปนั่นมันแบบใดอย่างสิโอ้ย my god
ยังมีชีวิตรอดเหรอ
ต้นสนยังอยู่นะคะต้น หนูอยู่ต้นเดียวแล้วมั้งเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย
เดียวตัวสุดท้าย
เมื่อก่อนมีหลายต้นเนาะ
แต่เราจะหาตาก่อนได้เอาตรงนี้เนี่ย
เป็นสหกรณ์แล้วก็มีต้นสนหลายต้น
จากกรตรงนี้
swimming pool แก
บ่อปลา สาอันบ่อปลา
เข้าไม่ได้
ไม่ใช่บ่อปลาไอ้บ่อขี้นก มันบ่อขี้นก
นกขี่ใส่เต็มเลย
อุ้ยแล้วลึกแค่ไหนเนี่ย
โอ้โหรู้อะไร
แล้วนี่ได้กดมาติดๆ
โอ้ย
อือหือ
ตื่นเองเธอ
เด็กเล่นใช่ไหม
เออเด็กเรียนประมาณจากนี้นี่จากนี้พอดีหรือเปล่า
โอ้ย แกมัน ไม่ได้ใช้ประโยชน์อ่ะ
เออสร้าง
อันนี้พูดจริงๆนะไม่แบบว่าอย่าดราม่านะ
ไรประโยชน์
อย่าดราม่าจริงๆนะฉันมองว่าเอามาเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนหรือว่าสร้างอาคารเรียนเพิ่มมันน่าจะโอเคกว่ากับการที่จะเอามาแบบสร้างสระน้ำแทนที่จะเอามาให้เด็กว่าย แต่เอามาไว้ให้นกขี้ โอ้ยแย่ยุ่ยสิ แย่ได้แบบนี้ ฉันว่ามันไม่ค่อยสร้างสรรค์เท่าไหร่นะ เนาะ ดูดิ มันไม่ใช่อ่ะมันไม่โอเคเด้อ แต่ก็อาจจะเป็นอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวแต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันโอเคก็ว่ากันไป
ตัวเอง
อันนี้คือต้นสะเดา 1,001 ล้านปีนะคะ 1,001 ล้านปีที่ยังคงอยู่เพราะว่า เรียกว่าเป็นทวดของทวดของทวดของสะเดาเพราะว่าตอนที่พวกเราอยู่นางก็ใหญ่เหมือนกัน เหม็นบอ
ยังมีกันบอก
ไม่ได้เขาตัดให้ตัดออกมา
อุ๊ยมันครูบอกเฮามากมันหนาจะบอ
แต่เกิดมาเห็นซ้ำนี่แล้วเว้ย
เนี่ยยังอยู่นะคะ
ไม่ใช่เกือบ100 ปีแล้วเหรอ
ท่านเป็นทวดสะเดาท่านเกิดก่อนเรา ตอนเราอยู่ท่านก็โตแล้ว
คือ สะเดากาบมันแล้วไม่น่าถือ
นี่อาคารเรียนเก่า
ถ้าสะเดาอายุ100 ปีมันจะเปลือกก็สีแบบ ติดเรีย
โอ้โหแล้ว
เปลี่ยนเที่ยงไม่ได้เลย
อุ้ยแต่ มันอยู่นานมากเลยนะอยู่ก่อนพวกเฮา
ตั้งแต่โรงเรียนมากเลยอยู่คนเดียว
จะถึงอายุประมาณ50-60
อีกอะ
ปี
ในขณะที่เราใกล้จะตายแล้วแต่ท่านยังไม่ตายเลย
ถ้าตายจะตามบอกมันก็ตาย
<laughs> เมน โอ้ยใหญ่แห้งวะ คือโดยรวมบรรยากาศของโรงเรียนก็ยังคงร่มรื่นอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่อาจจะมีสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆเกิดขึ้นมา
แต่ถ้าแบบมีกีฬาเนี่ยถ้าว่าคึกคืนเลย
ฮะ
ถ้ามีกีฬาเนี่ยจะร่มรื่นคึกคืนเลยนะ
ใช่
กีฬาเยาวชนเนี่ย
ตรงนี้ก็จะยังคงเป็นหน้าเสาธงเหมือนเดิม ใช่ไหมเนาะ หน้าเสาธงเหมือนเดิมที่ตอนเช้าที่แบบเฮาต้องออกไปบอกภาษาอังกฤษ
เรื่องคือเขา
Hello my name is ชุติมาชอบสะอาด
This is a book.
This is a book. This is a pen. <laughs> This is a pencil วันสั้นแล้ว <laughs> ก็ยังคงสวยเหมือนเดิม
ยินดีเศร้าสนาม
นี่นะคะมากับเราเพื่อนสาวนะคะเพื่อนสาว มากับเพื่อนสาวอันนี้จะเป็นพระพุทธรูปเนาะที่แบบว่าเฮายามมาโรงเรียนเฮาจะต้องหยุดไหว้
เอากีซ่านอนมาสั่นด้วย สวัสดีค่ะ
เพิ่นเป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียนเฮานั่นแหละ นะคะ อยู่โดนแล้ว
อยู่ไปอยู่มามึงว่ารถออกมาอยู่จะเป็นกัน
ยาวสุดเดียว
นี่ มองพุ่นตรงนู้นนะคะเห็นโกเห็นอะไรเงี้ยตรงนี้จะเป็นสนามบาส เป็นสนามบาสแต่ตอนนี้โหดูผุพังไปแล้วนะคิดว่าน่าจะอยู่ตั้งแต่รุ่นเราแล้วแหละเนี่ยอีที่ชุดบาสเนี่ยอีห่วงเนี่ยนะ นี่สนามยังเหมือนเดิมแล้วก็ที่ยังคงเหมือนเดิมนะคะก็ สนามนี่แหละสนามเลยสนามฟุตบอลสนามบาสยังคงเหมือนเดิมนะป่าอาจจะไม่รกเหมือนเมื่อก่อนคือจะบอกว่าป่าเนี่ยโคกกุง เขาเรียกว่าโคกุ้งเนาะ บ้านหน่อยเอิ้นว่าโคกุง เมื่อก่อนมันจะรกกว่านี้แล้วมันจะดูแบบเขียว
เฮ็ดอยู่เว้ย ยังอยู่เฮ้
มันยังคงเขียวมันจะเขียวชอุ่มมากๆเพราะว่า มันไม่มีการตัดไม้ทำลายป่า ถามว่าตอนนี้มีไหมอันนี้ไม่รู้แต่ว่าเมื่อก่อนมันดีกว่านี้ มันเขียวกว่านี้อ่ะเมื่อก่อนอ่ะ อันนี้ที่ชุดบาสก็หักไปแล้วตั้งแต่อยู่ตั้งแต่รุ่นเราก็ไม่บูรณะเอาไปทำอย่างอื่นแทนนะคะทำอย่างอื่นที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แทน เมื่อก่อนจะมีเล่นบาสใครนะที่เล่นพี่หมอกเนาะ พี่หมอกนี่คือ the best ของ โรงเรียนเลยแหละหล่อขาวสูง นะคะ
วางไว้นี่
แคนทีนยังอยู่นิดนึง
ผมไปฝากเครื่องแอร์ไว้
อย่างค่ะ
ทีมอยู่
ท่านคณะกรรมการ
จ้า เติบได้
<laughs> นั่นน่ะ อยากคักได้เพิ่นเป็นอาคารอนุบาลใช่ไหม
จ้า
แล้วตู้คอนเทนเนอร์เอามาทำอะไรกันเนี่ย
ไอ้ บ่หูด้วยบัดนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ว่านี่อันนี้
ไม่ตอนเราอยู่มันบ่มีตอนเราอยู่มันบ่มี เนี่ย
มีตอนเราอยู่ไม่มี
ไม่มี
แท้งน้ำก็ไม่มีไม่ใช่เหรอ
บ่มี
ไม่มีไม่มีมาทีหลัง
เขาเพิ่งเฮ็ดใหม่ คุณสนามเด็กเล่นมองเท่าเรียนได้กี่มองอะไรมันบอก
นะ
แต่นั่นได้เหรียญวันนั้น
เออ
ว่านี่ห้องวิทยาศาสตร์ของภาษาอังกฤษนี่
พูน
เศร้าแลบ อาจารย์พิทักษ์ไงเนาะ
แมน
พี่ทักครูท่าอยู่บันนี้
อาจารย์ เออ อยู่นี่
เออครูไทยแล้วยังอยู่บ่
เราเกษียณแล้วเกษียณแต่
จังหวะ
แล้วอยู่บ่
หูแต่ว่าเราเกษียณ
บ่ได้ไปหาเราโดนเลย
บ่ไปดอก
คือจริงให้เราได้บ่
บ่
อุ้ย
แต่แค่ครูพิสารน่ะจำได้
เออจำได้
ไปบ่ล่ะ
จำได้ จำได้
บ่มันโควิดเฮาสมมุติเฮาเกิดเฮาก็บ่ฮู้เนาะเฮาอาจสิติดแล้วเอาไปให้เพิ่นหยังจั่งซี้นะเฮาก็คิด
ที่เป็นบ่จัก
ไปต่างๆนานา
ที่ก็สี่คนเลยไปใส่ดอกมีบักตู้มีเหลืองอีกเก็บแต่ได้หุ่นล้น หุ่นไปอะไรเนี่ยไปตาก เอามาหรอกเนาะ
แซ่บเด้ หวาน
โอ้
มะตูมโรงเรียนนี่คือหวาน
เก็บเก็บได้นะแต่วันจันทร์จันทร์ถึงศุกร์เก็บไม่ได้นะเพราะว่าเขาเปิด
ที่จอดตรงนี้เป็นที่จอดรถจักรยานจ้ะ เมื่อก่อนจะเป็นอาคารทั้งหมด
ห้องน้ำนี่ก็ยังอยู่เนาะ
แต่ตอนนี้เก่ามาก ใช่ห้องน้ำโรงเรียน
แกงผัก
ห้องน้ำโรงเรียนที่มีขี้ตลอดเวลา อันนี้คือห้องน้ำโรงเรียนนะคะ
อันนี้เธอมันยังอยู่เลย
เอ้า
เด้พี่ละ
เธอเหยียบแล้ว
บ่มันเตะ
พี่ละ แต่มันยังอยู่เลย
มันยังอยู่นั่น
กูก็เห็นยังไง
ว่าเขาก็ฝุ่นกันนะ
เออเนี่ย
เข้ามาทันยางออกมาทางผีแดงคือมาสำรวจออกไปทางผี
ยัง
เต็มเลย
เขาออกไปข้างหลังก่อนก็ได้เขาค่อยมาข้างหน้านี่ดิ
ต้องหาไม้มาสอยลูกสุกมันอ่ะ
มะตูม
ไม่เหลือไม่ใช่ห้อง
สมผลแกให้เนี่ยเบิ่งแกเบิ่ง
โอ้ย
ตัวนี้คือแกฉันก่อนมันนี่เป็นคน
แกเบิ่ง
อ่ะ
มันเน่าอ่ะเธอ
มันแตก
อุ้ย
เดี๋ยวเอาหน่วยใหม่ดีกว่า
น่ากินมากเลยอ่ะ มันคือมะตูมนะคะต้นนี้คือต้นมะตูม
อ่ะ
แตกวะนี่
บ่
ถูกดูถูกกิน
เว้ย
เดี๋ยวชิมเด้อ
ถูกไหม
ไม่ถูกว่าถูกเย็นนี้เอ้า
ฉันจะเก็บ เก็บ
พี่เซนเตอร์เอ้ย
ถูกไปกินนะ ถูกไหม
ทุบพอ
เออถูกไปกิน
จัดให้ทุบใช่ปะทุบไปแล้ว
นี่
เขาจะกิน
ทุบทุบกินจ้ะ
แตกมันก็มีนี่มันทุบของ
นี่มันเน่ามันหล่นมันแต่
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่ไหนอ่ะ
มันกินยังไง
นี่คือมะตูมนะคะ
นี่ไง เมื่อกี้เราส่งออกมากระบี่ละ
โอ้
พี่ละพาเป็นเหี่ยวเนี่ยปวดเหี่ยว
เรื่องนาน
เอาเกือบผ่านบักตูมแล้วเนาะ ใช่ไหม
หวานมากเลย
อร่อยไหม
กินไปสั่งยังไงอยู่เหมือนเนาะ
ไม่มันอร่อยมันเขาเอ่ยยังแกะหอนในก็ได้แมันปะ
อร่อยมาก
อืม แซ่บ
เกิดอาการง่วงนอนอย่างแห้ง
แซ่บ ลองบึ้ง
นี่
ไม่เคยกิน
นี่ มันหวาน
โอ๊ย
แซ่บปะ
โอ้ยไม่ใช่สอนกันตะสวย
อืม
แบบนี้
เดี๋ยวตัวนี้กิน
และอียางมันล่ะ
มีอย่างนี้เอาหมองนี้มันไหม
อืม
ยางก็กินไปมั้ย
ดูสิภาพไปหลับบักหน้า
แกะนะ
ถือ เอาเป็นหลักบางหน้าอยู่นะคุณ
ยางมันกินไม่ได้ใช่ไหม
มันบ่เป็นหยังแต่ว่ามันสิออกขมๆหน่อยๆเนาะ อีจ้าอืม
เอาไม้มาสวย ลูกดกมาก
อืมยังหลาย มะตูมโรงเรียน
อร่อยเนี่ย
ใช่อร่อยที่สุด
แต่ยามก็ไม่ขมนะ
อืม
ก็ประกบเนี่ยหรอ
เนี่ย
มันเหนียวเหนียวนิดนึง
พี่ละ ไอ้ย่างมันกินไหนอยู่แม่นบ่
กินได้
ไม่กินไหนที่กินไหนเบิดวะ
ไม่เอามาขมเลยนะ
ตอนจะเขาตากแห้งไปตัวมันก็มีย่างติดน้ำเหมือนตัวที่เขาไปต้มน้ำ <laughs> เข้าไปเคี่ยย่างมันออกกัน
แม่แม่ แม่
หลังมือก่อนนะ
เหนียวเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นป่าทั้งหมดแต่ตอนนี้ มาทำเป็นแบบเกษตร แล้วก็ศาลาตรงนู้นจะเป็น เมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์พิสารกับอาจารย์อัศดาพร ท่านพาเราเลี้ยงปลาเป็นพวกปลาดุกยักษ์กับปลาดุกบิ๊กอุยนะคะเมื่อก่อน ใต้พวกนี้มันจะเป็นน้ำใช่ไหม แล้วก็อาจารย์แกก็ คุณครูอ่ะ แกก็ให้เราอ่ะ เลี้ยงปลาแล้วห้องตรงนี้ก็จะเป็นห้องสมุดจ้าอะไรอย่างนี้
เขาบ่ด่าดอกเขาบ่หวงดอกที่โรงเรียน
เขาบอกห่วงดอกแต่เขาแจงจับ ใช่ เนาะเมื่อก่อนก็จะเลี้ยงเนาะใช่ไหมพวกเราก็เลี้ยงปลาดุกยักษ์กับปลาดุกบิ๊กอุย
ใช่ตรงนี้ก็จะปลูกผัก
เพราะว่าอุ้ยเชี่ยแหก อุ้ยเพราะว่าอาจารย์พิสารท่านให้เลี้ยงนะคะ พาไปเอาพันธุ์ปลาถึงตรงไหนก็ไม่รู้ว่าที่เมืองอ่ะ
เขาหลอกซ้ายไหมบ่
เอ้ยว่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
เขาหลอกซ้ายไหม
เมื่อก่อนมันเป็นอัน
มีแค่ตรงนี้ใช่ไหม ไม่มีทางเลย
เมื่อก่อนน่ากลัวแต่ตอนนี้ไม่น่ากลัวแล้ว เหมือนหน้า
เนี่ย
ชมพู
ที่หลังวะ
เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำหลังโรงเรียน แล้วก็จะเป็นป่าที่แบบค่อนข้างทึบแต่ตอนนี้คือไม่ทึบแล้วนะคะสมโพธิเธอไปทำอะไร เธอไปทำอะไรน่ะ
ถึงมันได้ เอาไปย่อขนาดนั้น
เมื่อก่อนมันน่ากลัวมากเลยเนาะ ใช่ไหม เมื่อก่อนน่ะมันเป็นตะหยานแห้งเลยเพราะมันหกแล้วปลามันก็หนากว่านี้แต่ว่าตอนนี้คือแบบ
โล่งมาก
เหมือนนาเลยอะเหมือนเขาขุดเป็นนาเลยอะ ฉันจำได้เพราะว่าตอนนั้นฉันมาเป็น D2B ก็จะมีหน่อย แนนแล้วก็อิ๋วนะคะ ก็จะมา ร้องเป็นแบบ D2B เมื่อก่อน D2B ดังมากในยุคฉัน ตรงนี้เมื่อก่อนไม่มีแบบนี้ก็จะเป็นป่า นะคะ
ฮะ
นี่นะทุกคน มาย้อนรำลึก ก็จะเป็นเหมือนจะปลูกผักแต่ก็ไม่ปลูกแหละปล่อยทิ้งร้างหญ้ารกตามเคย นี่
ลงทุนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นะ
ลงออร์แก
ทุกคนก็คร่าวๆเกี่ยวกับการ home tour โรงเรียนเก่านะคะของเรานะก็จะ เป็นสมโพธิลงได้ไหมนะ <laughs> ฐานนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ดีใจนะคะดีใจที่ได้มาโรงเรียนเก่าของเรานะคะก็มีความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะอยู่จะว่าเยอะก็เยอะจะว่า ก็คือเยอะอะเยอะแล้วก็ไม่น้อยแต่ก็มี ความโอ s ส o ูลความเก่าของโรงเรียนอยู่ ก็ยังมีความเก่ากลิ่นอายเก่าๆให้เราแบบว่าเห็นนะคะ
ครับ
ก็คลิปหน้านะ คือจริงคลิปนี้ไม่ได้แบบว่าจะมาตั้งใจถ่ายแต่ว่า ด้วยความที่เมื่อมาแล้วนะ มาแล้วแล้วก็ ถ่ายหน่อยก็แล้วกันนะ เก็บไว้ดูเป็น อนุสรณ์สถานนะคะ มาในความร้อนซึ่ง โอ้ร้อนมาก อ่ะ เอาละค่ะทุกคนก็ใครมี ภาพบรรยากาศโรงเรียนเก่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะ ก็ จบแล้วคลิปนี้ home tour โรงเรียนเก่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย